สวัสดีครับ ผมทีม Sxzer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Seven Day to Die นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการสร้างกล่องเก็บของนะครับ ซึ่งเมื่อ patch กันก่อนมันจะไม่มีกล่องเก็บของแยกประเภทนะครับ ซึ่ง patch ใหม่มันได้ทำกล่องเก็บของแยกประเภทมาให้นะครับ ตามผมมานะครับ ชั้นแรกนะครับ เปิด ช่องเก็บของนะครับ แล้วก็กดที่เครื่องหมายตกใจนะครับ มันก็จะมี กล่องไอ้เนี่ยนะครับ เนี่ย Stone X Power อะไรทั้งหลายนะครับ มันจะมีให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสร้างได้ประมาณสองกล่องนะครับ ถ้ามันเป็นการรอช้านะครับ เราก็สร้างกันเลยฮะ อย่างแรกนะครับ กล่องเก็บไอ้นี่นะครับ กล่องเก็บพวก ไอ้สิ่งของอันตรายนะครับ มันก็จะเป็น มันจะมีรูปเครื่องหมายบอกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมพอใจมากเลยครับ ซึ่งมันแบ่งให้เราไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนกล่องต่อไปนะครับ จะเป็นกล่องปืนนะครับ อ่า เราก็สร้างกล่องปืนนะครับ ปึ๊บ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  อ่า กล่องปืนนะฮะ ปึ๊บ วัสดุก็ไม่มีอะไรมากครับ มีตามเนี่ยครับ แล้วก็ถ้าเราจะสร้างกล่องอย่างอื่นนะครับ เราก็ต้องมี เราจะ ถ้าเราจะสร้างกล่องลูกปืนนะครับ ก็ต้องมี bullet casing นะครับ ถ้าเราต้องการสร้างกล่องเก็บของนะครับ เราก็ต้องกล่องเก็บอาหารนะครับ เราก็ต้องมี empty can นะครับ หรือไอ้กระป๋องนะครับ เราก็จะสามารถสร้างได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะขอระวางกล่องไอ้ที่ผมสร้างมาก่อนนะครับ ปุ๊บ อ่า ผมได้มาแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะไปสร้างกล่องลูกปืนต่อนะครับ โดยใช้ไม้ทั้งหมด แปด ชิ้นนะครับ อ่า เราว่างไปเลยนะครับ ปุ๊บ เราก็จะได้กล่องลูกปืนมาหนึ่งอันนะครับ ปุ๊บ อ่า อันนี้เราก็จะไปเอาทำกล่องอันนี้ต่อนะครับ กล่อง อะไรหนอ กล่องฟาสต์ฟู้ดนะครับ มาหากล่องอาหารนั่นแหละครับ อ่า เราก็เอาลงเลยนะครับ ปุ๊บ อ่า เนี่ย แล้วก็เอากระป๋องลงไว้ตรงกลางมา เราก็จะได้กล่องอาหารนะครับ ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า กล่องอาหารนะครับ อ่า แค่นี้เราก็มีกล่องไว้สำหรับแยกประเภทนะครับ เอ้ย มันเหลืออีกกล่องเมื่อวาดูก่อน มันมีกล่อง หลายอย่างนะครับ อ้อ เหลืออีกกล่องนึงครับ เป็นกล่อง ที่ชื่อว่ากล่อง กล่องเอาไว้พวกเก็บอุปกรณ์สร้างนะครับ ชื่อกล่องมันอะไรเนาะ ดูก่อนนะครับ อึ๊บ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  นี่ครับ กล่องที่ไว้สร้างนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมี stone นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มี stone นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รอช้านะครับ เราต้องไปหามันมาให้ได้นะครับ โดยไอหิน stone นี่เราจะขุดลงใต้ดินก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปขุดจากหน้าผาเอาก็ได้นะครับ เราก็จะได้หิน stone มานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เจอหน้าผาแล้วนะครับ เราจะไปขุดหินจากที่นั่นกันนะฮะ เป็นเหมืองแร่ของผมเองนะ <laughs> อ่า ลงน้ำอีกอะ น้ำจ้า น้ำ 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 ปึ๊บ กินน้ำหน่อยดีกว่า โอ้โห เนื้อเน่านะ ไม่เอานะครับ เนื้อเน่า อาหารก็เราก็กินเลยนะฮะ ปึ๊บ ได้แล้ว อันนี้ผม ผมขี้เกียจเดินลงน้ำนะครับ ผมเลยต่อบล็อกเข้าไปนะฮะ เพื่อความสะดวกสบายของผมนะ โอ้โห บล็อกหมดเลย ทีเดียว เออ มีค่าเท่ากัน เดินลงน้ำก็ได้วะ เออ ไม่ต้องมาตีไกลก็ได้นะ ตีใกล้ๆนะครับ ถ้าอินดี้หน่อยเหมือนผมเมื่อกี้ ผมจะไปตีกลางน้ำก็ไปได้นะฮะ เราก็มาตีหินพวกนี้นะครับ ตีเข้าไปนะฮะ ป๊าบ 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 แตกสิครับ แตกสิครับ แข็งนะ มันแข็งมากนะครับ ถ้าเป็นจอบเริ่มต้นมันจะนานอย่างนี้นะครับ นานมาก ตีไม่ค่อยจะแตกหรอกครับ แข็งมากนะครับ ได้ก้อนเดียวผมกลับเลยครับ <laughs> ผมจะไม่รอช้านะครับ ขี้เกียจอยู่ยาวนะครับ เพราะว่าผีมันมาแล้วนะ อ่า คราวนี้เราก็จะสร้างกล่องไอ้กล่องเก็บ วัสดุการสร้างนะครับ กล่อง อ่ากล่องนะครับ มันก็คือกล่องนะครับ <laughs> กล่องแยกวัสดุนะครับ เพื่อให้ดูง่ายต่อการเก็บของนะฮะ ผมก็ สบายด้วยครับ เพราะจะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดทุกกล่องนะ มันรำคาญนะ ว่ากล่องไหนกล่องไหนมันเป็นอะไร ถ้าเป็นแพทเก่าๆแล้วครับ เปิดมัน มีอยู่สิบกล่องก็เปิดลุยทุกกล่องนะครับ มันซึ่งมันจะลำบากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาสร้างกันเลยนะฮะ อ่า ปั๊บ อ่า ได้นะครับ กล่องเก็บวัสดุสร้างนะครับ ปุ๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ทุกกล่องมานะครับ อ่า ท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ่า ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ ทีม Sxzer นะครับ ที่มารีวิวเกม Seven Day to Die นะครับ สำหรับผมในที่นี้เป็นแพทที่ห้านะครับ ที่ได้ทำมานะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ